พี่น้องเอ้ย วันนี้ผมจะพาพี่น้อง ไปชิมลูกชิ้นยืนกินนะครับ พิกัดตลาดเจริญศรี อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ร้านนี้ผมมาบ่อยมากครับ อร่อยครับ ร้านนี้อร่อย วันนี้ก็มาเร็วหน่อยครับผม อร่อยมากครับร้านนี้น้ำจิ้มเนี่ย เหนียวข้นเด็ดมากครับ น้ำจิ้มอุบลทุกร้านจะเป็นแบบนี้ครับ
หกสิบไม่ใช่หรอคะ
อืมครับลูกชิ้นเราต้องปิ้งร้อนๆแล้วก็ เจิ้ม น้ำจิ้ม เหนียวเหนียวข้นๆนะครับไงผักมีครับผักมี พูดแล้วก็อยากกลับไปกินอีกครับโอ้สุดยอดครับ ใครผ่านไปนะครับไปชิมได้ครับ ตลาดเจริญศรีครับผม
เปิดแก๊ส
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับผม น้ำจิ้มที่นี่ แปลกนะครับ เหนียวข้น ไม่หล่นจาก ลูกชิ้นนะครับผมเหนียวอร่อยครับรับรองได้ครับไปครับไปไปชิม